บอกว่า
เดี๋ยวแป๊บใจเย็นครับยังอ่ำจัดสมัย
โอเค
โอเคนะครับก็โปรโมทแล้วกันนะครับรหัสร่วม <laughs> เขาบอกว่านะครับผู้ชายคือช้างเท้าหน้า ผู้หญิงคือช้างเท้าหลังแต่เวลาเดินเนี่ยช้างต้องเดินถอยหลังครับ เดี๋ยวครับ รอบนี้นะครับคือผมว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเดือนนี้นะครับจะเป็นเดือนที่ เราสองคนตั้งใจสุดๆละเอียดที่สุด งานแคมป์นะครับปกติผมประกาศเป้าหมายแต่เดือนนี้นะครับเซอร์ไพรส์สุดๆให้คุณจ๋าประกาศเป้าหมายปรบมือดังๆให้คุณจ๋าหน่อยครับ
เขาบอกว่าการขึ้นมาประกาศเป้าหมายเวทีแคมป์เป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดครั้งหนึ่งจ๋าไม่เคยประกาศเป้าหมายเลยแต่ว่าแคมป์ครั้งแรกของโคเวอร์ ขึ้นมาประกาศก็เป้าหมายตำแหน่ง Ruby Star กลับไปสามารถจบที่ตำแหน่ง Ruby Star ได้แคมป์ในครั้งที่สองจ๋าขึ้นมาประกาศ เป้าหมาย Sapphire กลับไปครั้งนั้นนะคะเฉียดไปขุนหนึ่งเชื่อไหมคะวันที่จ๋าขึ้นมาประกาศ Sapphire เดินขึ้นมาประกาศค่ะแต่วันนี้นะคะจ๋ากระโดดขึ้นมาประกาศตำแหน่ง Sapphire ณบนเวทีนี้นะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจสุดๆนะคะเดือนนี้นะคะเราสองคนนะคะจะประจบอยู่ที่ตำแหน่ง Sapphire Star นะคะพร้อมกับนะคะเราสองคนนะคะจะเก็บเงินเพื่อแต่งงานกันค่ะ
เพื่อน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 คิดว่าผมกับคุณจ๋าแต่งงานกันได้ไหมครับ ได้ไหมครับ สุดยอด โอเคโอเคโอเค
สุดยอดนะครับ
ครับเพื่อนๆนะครับครับ
เตรียมแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ
โอเคโอเคโอเคนะครับ
ขออีกรอบนะครับขอแบบ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาประกาศเป้าหมายพร้อมกันนะครับกับสองรหัสนี้พร้อมกันชูมือขึ้นมานะครับกำหมัดขึ้น พร้อมกันด้านข้างนะครับ ตะโกนพร้อมกัน Sapphire Star เราทำได้ yes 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 พร้อมกันนะครับ3 4 Sapphire Star เราทำได้ yes Sapphire Star เราทำได้ yes Sapphire Star เราทำได้ yes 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 คุณฟันเจกับคุณเดือนเดือนนี้เป็น Sapphire Star ได้ไหมครั
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ และเพื่อนๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมเชื่อว่านะครับเวทีแห่งนี้นะครับ นะครับให้เขาบูมไปก่อนนะครับให้เขาบูมไปก่อน